ก็สวัสดีครับพ่อน้องมีบุญนะครับ วันนี้ก็เป็นวัน วันที่อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ วันนี้ก็จะมาส่งข่าวเรื่องน้องมีบุญครับ ก็ เมื่อคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ก็คือเรื่องของเมื่อคืน น้องมีบุญได้เสียแล้วครับ ได้เสียไปเมื่อตอนสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีครับ ก็จะมาส่งข่าวให้พี่ๆทุกคนได้รับรู้ <laughs> ที่อยู่ข้างๆนี่ก็คือ ต้นมีบุญ ต้นมีบุญครับ ก็คือเอาน้องมีบุญฝังไว้ในกระถางต้นนี้ครับ ก็จะขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้มีบุญตลอดมาตั้งแต่แรก จนถึงปัจจุบันครับ ขอบคุณที่คอย support มีบุญที่คอย support มีบุญตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเลยขอบคุณมากๆครับ ก็จะบอกว่าเขาเป็นแมวที่เก่งมากๆ เก่งมากๆก็เขากลับมาอยู่บ้านได้ประมาณสองวัน เขาก็เสีย จริงๆแล้วมีบุญเขาคงอยากกลับบ้านมานานแล้ว ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลครับ อืม ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลเขาอยากกลับบ้านมานานแล้ว เพราะเคยบอก เคยบอกแล้วว่า ตั้งแต่ออกจากตู้ ไอ ซี ยู ครับ เขาก็มีเสียงตลอด ส่งเสียงร้องตลอด ทั้งๆที่มีบุญเขาไม่เคย ไม่เคยส่งเสียงร้องบ่อยขนาดนี้เลยครับ เหมือนแบบเขาส่งสัญญาณให้เรารู้ว่า เขาอยากกลับบ้าน เขาอยากกลับบ้าน เขาแบบแข็งแรงก้าวเดินมีแรงหน้าตาบวมเปล่งปลั่งสดใสมาก ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาล ผมก็รับรู้ได้ครับว่าเขาอยากกลับบ้านแล้ว เขาอยากกลับบ้านแล้ว เขาอยากกลับบ้าน ก็สัญญาเขาไว้แล้วครับว่า วันเสาร์ก็จะพาเขากลับ แล้วก็ได้ทำตามที่สัญญาไว้ ทำตามที่สัญญาไว้ครับ ใจจริงๆมีบุญเขาคงอยากกลับบ้าน เขาคง เขาคงทำตามที่เขาคาดหวังไว้ครบหมดเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งก็คือได้กลับบ้านมาอยู่หน้า พร้อมกันพ่อแม่ลูกนะ เพราะว่าถ้า ถ้าเขายังไม่กลับ เขาก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล ถ้าเป็นอะไรไป อย่างน้อยคนหนึ่งที่จะไม่ได้ดูหน้า ในช่วงสุดท้ายก็คือคุณแม่ เพราะคุณแม่ก็ต้องอยู่ระยองใช่ไหมเขาถ้าจะไปถึงกรุงเทพคงจะไม่ทัน ก็น่าจะคิดถูกแล้วครับที่พาเขากลับมาบ้าน เพราะเขาใช้ ใช้เฮือกสุดท้ายแรงสุดท้ายของเขาในการที่จะขยับร่างกาย ทำตัวให้สดใส ทำตัวให้แบบมีแรงมีเสียงเพื่อจะได้กลับบ้าน และอีกอย่างพอช่วงเวลาสองวันที่เขากลับมาอยู่บ้านนะ เขาได้ทำทุกอย่างเหมือนชีวิตประจำวันที่เราได้เคยได้ทำกับเขา ฉี่ อึขับถ่ายอะไรทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมด กินข้าวป้อนข้าว พาเดิน พาฝนเล็บ เดินไปนอนที่เบาะอะไรเงี้ย คือเขาได้ทำทุกอย่างครับ แล้วก็มีอยู่เรื่องนึง เรื่องวันเกิดเขาครับ เรื่องวันเกิดเขา ตั้งแต่ที่เขายังไม่ป่วยแล้วครับ ได้เคยบอกว่าเดี๋ยวเรามา Happy Birthday กับพวกพี่ๆเขานะ มีบุญอะไรเงี้ย ตั้งแต่เขายังไม่ป่วยแล้ว จนแบบเขามาป่วยช่วงวันเกิดเขาพอดี ก็พอเขากลับมาใช่ไหมวันอาทิตย์ก็ได้เป่าเค้กวันเกิดให้มีบุญพร้อมกับพวกพี่ๆ อันนี้ก็คือสิ่งอย่างหนึ่งแหละ แล้วก็เขาก็ได้มาลาพวกพี่ๆด้วยครับ เหมือนเขาก็รอ ก็วันที่เขาจะไปใช่ไหม ก็ได้ไลฟ์สดเนี่ยแหละครับ เขานอนหลับอยู่ ได้ไลฟ์สดพอช่วงที่จะได้ขายของใช่ไหมครับ ได้ขายของ ได้ขายของพอดีว่าทำน้ำหอมตัวใหม่มา สั่งมานานและสั่งทำนานมากครับ ยังไม่เสร็จสักที ก็ได้ขายวันแรกก็คือวันที่เขาเสียไป เขาก็ตื่นมาขายของให้นะ ลืมตาตื่นมามองพี่ๆอ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ย เขาก็ขายของให้ ก็เหมือนแบบเขาก็รอ ส่งสั่งลาพี่ๆทุกคนด้วย ก็ได้สั่งลาพี่ๆทุกคนด้วย บางคนอาจจะมาไม่ทันก็ขออภัยด้วยครับผม ก็ ก็ตอนก่อนที่เขาจะจากไปเนี่ยเขาผมรู้สึกว่าเขามีอาการแบบชัก เกร็งกระตุก กระตุกบ่อยๆก็เลยลงไลฟ์ลงไลฟ์แล้วก็ พา ก็คุยดูดูแลเขาขออภัยด้วยครับที่ไม่ได้บอก บอกทุกคนใน ในคืนที่เขาเสียเพราะว่า ไม่ได้บอกเพิ่งมาบอกตอนเช้า เพิ่งมารู้กันตอนเช้าเหมือนกันครับ แต่ก็ได้ได้คุยครับได้บอกเขาอยู่ครับ ว่า ไม่เป็นไร หนูแข็งหนูเป็นแมวที่เก่งมากๆ เป็นแมวที่อดทนเก่งมากๆสู้มากๆบอกเขาครับบอกไม่ต้อง ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาอะ เพราะเพราะคิดว่าเขา เขาก็น่าจะรับรู้ได้ ว่าเรารักเขามากขนาดไหน แค่แค่เขาได้กลับบ้าน ได้มาอยู่หน้าได้มาแบบ แบบ จากไปตอนที่อยู่กับเราพร้อมกัน เขาก็คงมีความสุขแล้วครับ ตอนที่เขายังอยู่โรงพยาบาลแหละ เขาทำตัวให้มันสดใสมากครับ ทำตัวสดใสมาก ทำตัวเหมือนแบบ เหมือนแบบเขาแข็งแรงเพื่อที่จะได้กลับบ้าน แต่พอกลับมาอยู่ ผมเห็นแล้วแบบสงสารเขามากเขา โดนเจาะแขนเจาะขาผอมผอมแบบ วันที่เขากลับมาวันแรกไม่เหมือนกับ ก่อนที่ ก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาลเลยครับ วันที่ยังอยู่โรงพยาบาล คืนวันเย็นวันศุกร์ใช่ไหมหน้าตาเขาสดใสเขาดูแบบแข็งแรงบุบอุบแบบดีมากแต่พอวันเสาร์กลับมาถึงบ้านใช่ไหมตอนกลางคืนเช้าวันอาทิตย์ เหมือนแบบ เขาใช้พลังของตัวเองหมดแล้วครับ เขาใช้พลังของตัวเองหมดแล้วในการที่จะแบบ ทำตัวให้สดใสแข็งแรงเพื่อจะได้กลับมาบ้าน แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าไม่เอากลับบ้านยังอยู่โรงพยาบาลเขายังอยู่อีกไหม แต่ก็ อย่างน้อยเขาก็ได้มาอยู่ ข้างๆแม่ ได้คุยได้สั่งลากัน คือคิดว่าเขา เขาทำทุกอย่าง เขาทำทุกอย่างที่เขาต้องการทำแล้ว สิ่งแรกที่บอกเขาตั้งแต่วันแรกที่เขาป่วย ตั้งแต่ที่เขาเดินไม่ได้นะครับ เมื่อสองเดือนก่อน สอง อายุตอนได้สองเดือน กินไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ขอให้ขับถ่ายได้ก็พอ แล้วช่วงเข้าปีใหม่มาเนี่ย อยู่ๆเขาก็กลับมาเดินได้ อยู่ๆเขาก็เดินไปกินน้ำเอง อยู่ๆเขาเดินได้ เขาแข็งแรงได้ เขาเดินให้เห็น คือคิดว่าสิ่งนี้แหละที่เขาต้องการที่จะให้เราเห็นว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพ่อ ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่มาก ที่ให้มีบุญ มีอายุ <laughs> ยาวนานขนาดนี้ เขาก็เดินให้เราเห็นว่าไม่เสียแรงนะที่เลี้ยงดูเขามาเขาทำให้ ทำให้เขา เขาทำให้เราเห็นว่าเขา เขาเดินได้นะ พ่อ พ่อทำให้หนูเดินได้ พ่อทำให้หนูเดินไปกินน้ำเองได้ เขาทำให้ดูให้เราเห็นว่าเราเขาแข็งแรง เขา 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 เขาอาจจะแบบทำครบทุกอย่างแล้ว เป็นการขอบคุณที่เลี้ยงเขามา และเห็นพี่ๆ และเห็นพี่ๆเขาบอกว่ามีบุญเขาจากไปวันพระพอดี ก็เขาคงตอนที่เขาเสียเราก็อยู่จับมือเขาอยู่ ยืนอยู่ใกล้ๆใกล้ๆเขาอยู่ข้างๆเขาเลย เขาก็ไม่ไหวแล้วเราก็ดูเขาอยู่ก็ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้มีบุญครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เขา เขาเป็นแมวที่เก่งมากๆ เป็นแมวที่เก่งมากๆก็ตอนแรกก็ว่าจะฝังหรือจะเผา ก็เลยตัดสินใจฝัง ฝังแล้วกันซื้อกระถางต้นไม้มาปลูก เขาจะได้อยู่กับเราหน้าบ้านด้วยกันทุกวัน ก็เขาเก่งมากๆ เขาผอมลงไปเยอะเลยครับ ออกจากโรงพยาบาล ผอมลงไปเยอะ ถามว่าทำใจได้ไหม ก็ยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้จริงๆ ก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ ที่เป็นกำลังใจให้มีบุญ แล้วผมบอกมีบุญตลอด บอกว่าพี่ๆเขาเป็นกำลังใจให้มีบุญตลอด ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆเรื่องเลย ก็ อยากเก็บมีบุญไว้เป็น เป็นกำลังใจ อย่าลืมกัน ไม่ลืม อย่าลืมมีบุญกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก <laughs> ไม่มีอะไรจะบอกแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ก็ขอบคุณอีกทีแล้วกัน แล้วเดี๋ยว เจอกันใหม่ครับผม ก็มา เล่าเรื่องมีบุญให้ฟังเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ มีบุญไปแล้ว มีบุญไปแล้ว มีบุญ ขอบคุณครับ